สิบนาทีต่อจากนี้ไปพี่โอคุยเรื่องปีศาจลวงตาย When Evil Lurks นะครับ สวัสดีครับพี่โอนิติเทพช่องโอเคนิติเทพครับ คลิปนี้พี่โอจะขอคุยถึงภาพยนตร์จากการจัดจำหน่ายนำเข้าของ Night Edge Picture ค่ายนี้เป็นค่ายคุณภาพมากในการจัดจำหน่ายหนังสยองขวัญที่จริงเขาก็มีหนังหลายประเภท แต่ว่าประเภทที่เขาเน้นและประสบความสำเร็จคือหนังสยองขวัญทั้งหลายเยอะมากเรื่องล่าสุดพี่โอไปดูเรื่องอะไรนะฮวยเซล่าแล้วก็เรื่อง Talk to Me ค่ายนี้นำเข้าด้วยหรือเปล่าจำไม่ได้ <laughs> เอ๊ะหรือว่าหรือว่าเป็นค่ายฉายแสงอ่ะจำไม่ได้แล้วไม่เป็นไรเราพูดถึงเฉพาะเรื่องนี้ก็แล้วกันครับพี่โอเคยดูหนังจากอเมริกาใต้มาแล้วประมาณเรื่องหรือสองเรื่องนี่แหละเป็นหนังสยองขวัญเหมือนกันที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวแล้วก็มีปีศาจหรือมีภูตผีปีศาจเนี่ยแหละ สิงอยู่ในบ้านหรืออะไรประมาณเนี้ยเป็นหนังที่สนุกพี่โอชอบมากนะครับแล้วก็มีความรู้สึกว่าทางอเมริกาใต้เขาทำหนังได้ค่อนข้างดีแต่น่าจะเป็นของชิลีเปรูเอกวาดอร์อะไรไม่แน่ใจแต่เรื่องนี้มันเหมือนกับว่าเป็นหนังอาร์เจนตินาครั้งแรกในชีวิตที่พี่โอได้ดูนะครับแล้วได้ดูแล้วรู้สึกประทับใจมากเพราะฉะนั้นการที่เป็นความประทับใจครั้งแรกที่ได้ดูแล้วชอบขนาดนี้เนี่ยพี่โอก็อาจจะมีคะแนนช่วย อาจจะให้เกินจริงไปหน่อยนะครับต้องขอออกตัวว่าบางคนอาจจะดูหนังเรื่องนี้ตามคำแนะนำแล้วเห็นว่าไม่สนุกแล้วก็มาต่อว่าอันนี้เป็นเรื่องส่วนบุคคลเลยพี่โอคุยแบบคนดูทั่วไปไม่ได้คุยแบบนักวิจารณ์ที่มีเนื้อหาวิชาการนะครับว่าพี่โอจะเล่าให้ฟังว่าไม่ใช่ไม่ใช่เล่าพี่โอจะคุยว่าหนังเรื่องนี้สนุกหรือไม่สนุกสำหรับพี่โออย่างไรชอบหรือไม่ชอบอย่างไรครับก่อนอื่นก็ต้องเท้าความไปยังรอบสื่อมวลชนที่จริงเรื่องนี้เขาจะเข้าฉายตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า เมษายนนะแต่ว่าเขาเลื่อนมานะครับแล้วก็จัดรอบสื่อไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วรู้สึกว่าจะเป็นวัน วันที่เจ็ดที่แปดเนี่ยแหละตรงกันชนกับ Under Parallel Sky ของวินเมทวินนะครับใต้รักใต้ฟ้าคู่ขนานซึ่งพี่โอไปดูมาที่พารากอนแล้วเรื่องนี้ก็จัดรอบสื่ออีกที่หนึ่งแต่ว่าอินฟลูน้องๆทั้งหลายที่พี่โอรู้จักในเฟซใน YouTube เนี่ยเขาไปดูเรื่องนี้กันเพราะว่าเขาชอบหนังสไตล์สยองขวัญมากกว่าที่จะดูหนังกุ๊กกิ๊กหวานแหววคุกคิคุ romantic comedy อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้ว แล้วของพี่โอเป็นหนังฟิลิปปินส์อันนี้หนังอาร์เจนตินานะเรื่องนั้นพี่โอชอบพี่โอก็ทำคลิปไปแล้วแล้วก็กะว่าเมื่อหนังเข้าเข้าฉายจริงวันที่เก้าพฤษภาคมเนี่ย ก็จะไปหาดูแต่พอถึงวันจริง ก็มี มี <laughs> เนี่ยใครเมเจอร์เขาก็ให้โปสเตอร์มาสำหรับพี่โอให้พี่โอทำคลิปเรียบร้อยแล้วนะครับก็มีตารางการฉายออกมาว่าเรื่องนี้ไม่ได้ฉายในสาขาที่บ้านพี่โอพี่โอก็เลยต้องดูหนังเกาหลีไปก่อนสรุปว่า สัปดาห์นี้เข้าสี่เรื่องนะครับมี อาณาจักรแห่งพิภพวานรรักใต้ฟ้าคู่ขนานแล้วก็หนังเกาหลีเขา ร้ายเธอหลับเอ่อ While You Were Sleeping ก็เท่ากับว่าคุยไปเรียบร้อยแล้ว แล้วเมื่อวานพี่โอก็ติดธุระเนื่องจากว่าเรื่องนี้พี่โอต้องการดูเป็นภาษาต้นฉบับ Soundtrack เพราะว่าพี่โอเห็นว่าหนังที่ใช้อารมณ์ของตัวละครเนี่ย มันจะมีน้ำเสียงมีความเหน็ดเหนื่อยในการแสดงพร้อมๆกับการเปล่งเสียงมันจะมีอารมณ์ ออกมาจากตัวนักแสดงที่กำลังถ่ายทอดความเป็นตัวละครนั้นซึ่งคนพากย์เสียง ในภาษาของแต่ละประเทศที่เขาฉายเนี่ยมันทำอย่างนั้นไม่ได้อันนี้พี่เป็นเป็นความเชื่อส่วนตัวแล้วพี่โอคิดว่ามันก็เป็นความจริงด้วยนะพี่โอก็เลยหลีกเลี่ยงหนังที่พากย์ไทยนะครับพี่โออ่านเอาดีกว่านะครับคนไทยควรจะหัดอ่านหนังสือบ้าง <laughs> ก็พี่โอก็เป็นคนไม่ค่อยอ่านหนังสือแต่ว่าอ่านซับไตเติลนี่อ่านได้ตลอดเรื่องนะครับเรื่องนี้ก็เลยรอที่จะดูในเวอร์ชั่นภาษาสเปนหรือ Soundtrack เนี่ยซึ่งมีฉายแค่ไม่กี่แห่งรวมทั้งแห่งนี้ด้วยแห่งนี้คือ Major Cineplex สาขาสุขุมวิทครับอืมคน เป็นสาขาที่สงบเงียบแล้วพี่โอก็มาทำคลิปที่นี่ประจำนะครับเวลาที่ชมภาพยนตร์อินเดียซึ่งช่วงนี้ก็ไม่มีหนังอินเดียฉายแต่ว่า ถึงแม้ว่าจะไม่มีหนังอินเดียฉายก็มีหนังที่หายากที่พี่โอได้มาดูอยู่บ่อยๆนะครับและครั้งนี้ก็เช่นกันที่อื่นเขาไม่มีฉายเวอร์ชันซาวด์แทร็กที่นี่มีเมื่อวานนี้มีแค่รอบเดียวนะครับ สิบห้านาฬิกาซึ่งพี่โอติดธุระแต่วันนี้ก็ยกเลิกรอบภาษาไทยไปกลายเป็นรอบ ภาษาสเปนทั้งวันในขณะที่สาขาอื่นๆยังคงเป็นพากย์ไทยทั้งวันอยู่นะครับก็ชื่นชมมากเมเจอร์สุขุมวิทดีใจมากเลยนะครับก็ได้มาดูแล้วก็เป็นอย่างที่คิดแหละว่าดูซาวด์แทร็กแล้วได้อารมณ์มากกว่ากันเยอะแน่นอนแน่นอนเพราะว่าตัวละครมันมันมันเหน็ดเหนื่อยมันอ่อนล้ามันโกรธมันอะไรเนี่ยมันออกมาทางน้ำเสียงมันได้อารมณ์กว่าแล้วแล้วหนังเป็นหนังผีหนังผีหนังแอคชั่นเนี่ยมันมันเน้นที่การกระทำมากกว่านะครับมันไม่ได้พูดอะไรมากมายไม่ได้อ่านซับยากเลย พี่โอว่าควรจะดูเป็นซาวด์แทร็กดีกว่าแต่ก็อย่างว่าไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงได้ฉายพากย์ไทยเต็มบ้านเต็มเมืองนะครับพี่โออ่านเม้นต์ต่างๆคนก็บอกว่าอยากดูเวอร์ชั่นที่เป็นภาษาต้นฉบับก็หาดูได้ยากนะครับมีที่สุขุมวิทแล้วอาจจะมีที่ยังที่ไหนก็ติดต่อติดตามในแอปของโรงภาพยนตร์ทั้งเมเจอร์และ เอส เอฟ เอาเองนะครับ ไม่รู้ว่าที่ House หรือที่เครืออื่นมีหรือเปล่าก็ลองไปค้นหาดูพี่โอขอแนะนำ Soundtrack เลยครับเรื่องนี้ได้คะแนนสูงมากในเว็บมะเขือ Rotten Tomatoes เนี่ยได้จากนักวิจารณ์สูงถึง เก้ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากร้อยกว่าสำนักรู้สึกจะหนึ่งร้อยสิบแปดสำนัก แล้วก็ประชาชนที่มาโหวตเนี่ยก็ให้คะแนนสูงให้คะแนนความชอบสูงถึง เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนประชาชนใน ไอ เอ็ม ดี บี ชอบโดยเฉลี่ยอยู่ที่ เจ็ดจุดศูนย์ เต็ม สิบ ใน ส่วนของนักวิจารณ์ชอบอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า เต็มร้อยโดยเฉลี่ย เท่ากับว่าสูงไปหมด คือระดับเจ็ดกว่าไปหมดเลย ตัวพี่โอเองพี่โอก็ชอบ สาเหตุที่พี่โอชอบเนี่ยต้องต้องขอบคุณน้องการซิททูซีด้วยนะครับ ที่ว่าบล็อกพี่โอไว้ก่อนบล็อกบล็อกมโนธรรมบล็อกศีลธรรมของพี่โอไว้ก่อน น้องการทักมาในคืนวันที่พี่โอไปดูรอบสื่อ ซึ่งชนกันไปดูรอบสื่อใต้ฟ้าคู่ขนาน แล้วก็น้องการไปดูเรื่องนี้ น้องการทักมาตอนกลางคืนว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นหนังที่พี่โอไม่ชอบแน่นอน เพราะว่าน้องการรู้ใจว่าพี่โอไม่ชอบหนังสยองขวัญที่มีการทำร้ายเด็กและทำร้ายสัตว์ นะแล้วเรื่องนี้ <laughs> มีครบนะครับ มีในตัวอย่างเราจะเห็นตัวอย่างเป็นเด็กผู้หญิงกับหมาที่ดูร่าเริงน่ารัก ซึ่งพี่โอไม่เอาภาพไม่ตัดต่อภาพมาแปะไว้ในนี้เลยนะครับ คลิปนี้ขอเป็นคลิปที่พี่โอพูดยาวรวดไม่มีการตัดต่อ เพราะว่า Major Cineplex อำนวยความสะดวกให้พี่โอแล้ว ก็หมากับเด็กนั่นน่ะไม่ค่อยมีบทอะไรนะครับ มีมีน้อย แต่ว่าอาจจะไม่ถูกใจคุณผู้ชมที่ชื่นชอบหมากับชื่นชอบเด็กอันนี้พี่โอก็ขอเตือนตามที่น้องการเตือน เมื่อน้องการมาบล็อกความคิดพี่โอนี้อย่างนี้แล้วเนี่ย คือบางทีน้องการอาจจะอาจจะไม่เข้าใจขาดเลยขอโทษด้วย น้องการอาจจะเข้าใจว่าถ้ามีการทำร้ายเด็กหรือทำร้ายสัตว์พี่โอจะไม่ชอบไปหมดนะครับ แต่จริงๆมันก็ต้องมีเหตุผลว่าถ้าทำร้ายอย่างที่ไม่สมควรที่จะโดนทำร้ายอย่างในเรื่องเอ่อ Speak No Evil ที่กำลังจะสร้างใหม่ยวนแมคเกเกอร์แสดงเนี่ยหนังนอร์เวย์เดนมาร์ก เป็นต้นฉบับพี่โอดูต้นฉบับนั้นไม่รู้ก็ของไนท์เอสอีกหรือเปล่าน่าจะใช่นะครับพี่โอไม่ชอบหนังแบบนั้นเลยหนังไม่ชอบแบบไม่ชอบแบบที่ตัวละครไม่สู้ตัวละคร อ่อนแอแต่ว่าบางคนคิดว่าเมื่อพี่โอไม่ชอบเรื่องนี้แล้วหนังที่ทำร้ายเด็กอย่าง The Mist หมอกมฤตยูพี่โอก็จะไม่ชอบไปด้วยหนังที่เด็กเด็กขึ้นสวรรค์ Monster พี่โอก็จะไม่ชอบไปด้วยแต่ไม่ใช่พี่โอถือว่า Monster เนี่ย เป็นหนังที่ Happy Ending แล้วก็ถือว่าหนังเรื่อง The Mist หมอกมฤตยูจบลงด้วยความรักพ่อรักลูกและลูกยอมให้พ่อจบชีวิตตัวเอง ก่อนที่จะจบชีวิตเขามีความสุขว่าเขาไม่ต้องโดนสัตว์ประหลาดทำร้ายนั่นแหละพี่โอถึงว่ามันคือคือคนที่โชคร้ายก็คือตัวพ่อคนเดียวแต่คนอื่นๆที่โดนพ่อทำร้ายเขาก็จบชีวิตอย่างมีความสุขพี่โอเห็นว่าหนังเรื่องนั้นจบแบบนั้นดีแล้วนะครับพี่โอชอบก็มีไม่ชอบเท่าที่ผ่านมาที่ไม่ชอบจริงๆก็ Speak No Evil นะน่าจะที่สุดในชีวิตแหละแล้วเขาก็คิดว่าเรื่องนี้พี่โอก็น่าจะไม่ชอบไปด้วยเมื่อน้องการขู่ ไม่ใช่ไม่ขู่หรอกต้องการบล็อกพี่โอมาอย่างนี้พี่โอก็จำกัดความคิดแล้วว่าเรื่องนี้มันมีเด็กมันมีหมาที่จะต้องถูกทำร้ายนะแล้วหลังจากพี่โอตั้งกำแพงส่วนนี้คือคือตัดมโนธรรมศีลธรรมความอ่อนไหวในส่วนนี้ออกไปแล้วพี่โอกลับดูเรื่องนี้ได้สนุกโดยตลอดนะครับเป็นเรื่องของปีศาจที่มาแฝงอยู่ในโลกมนุษย์เพื่อที่จะขยาย จำนวนของปีศาจให้มากออกไปแล้วมนุษย์ที่รู้ข่าวเนี่ยก็มีการตั้งกฎเกณฑ์ที่จะป้องกันให้ตัวเองหลุดพ้นจากปีศาจเหล่านี้เนี่ยห้ามใช้ไฟห้ามใช้ปืนห้าม อะไรห้ามเอ่ยชื่อมันห้าม นู่นห้ามนี่แม้แต่สวดไปก็ช่วยไม่ได้มีข้อห้ามมากมายแต่ว่าพี่โออยากเพิ่มเติมคือ ถ้าใครเจอเหตุการณ์แบบนี้อย่าไปยุ่งกับมันดีที่สุดนะครับก็ แต่ถ้าไม่ยุ่งมันก็จะไม่เกิดเรื่องเมื่อปีศาจมาสิงอยู่ในบุคคลใกล้ชิดบุคคลใกล้ตัวแล้วมันสามารถ ตาม สิ่งของต่างๆที่เคยอยู่ใกล้กับปีศาจมาได้ด้วยเนี่ยเรื่องมันก็เลยก็เตลิดใหญ่โตเรื่องมันเตลิดมากเตลิดเตลิดไปทั่วนอกจากหมู่บ้านแล้วยังมีเมือง ในข้อมูลบอกเป็นบัวโนสไอเรสแต่ในหนังบอกว่าเป็นต่างจังหวัดเป็นบ้านนอกนะครับเป็นเมืองต่างจังหวัดก็อาจจะถ่ายที่บัวโนสไอเรสแต่ว่าให้สมมุติว่าเป็นเมืองต่างจังหวัดก็ได้ก็ไม่ว่ามันจะไปที่ไหนก็มันก็แพร่กระจายเชื้อของมันเต็มไปหมดพี่โอก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันจะต้องมีตัวตัวต้นฉบับอยู่ในเมื่อปีศาจเนี่ยในเมื่อมันออกมาอยู่บนโลกมนุษย์ได้แล้วมันก็ มันก็จะไปไหนจะทำอะไรก็ได้โดยที่ไม่ต้องให้คนมาตั้งกฎเกณฑ์อะไรแบบนี้นะครับซึ่งกฎเกณฑ์เนี่ยก็ไม่ใช่กฎเกณฑ์ที่ ที่ปีศาจจะมันเหมือนกับ มันเหมือนกับเขียนที่บ้านเราเขียนว่าบ้านนี้ไม่มีบ้านนี้มีแต่คนโสดหรือบ้านนี้อะไรเนี่ยที่เขียนหลอกผีแม่ม่ายอ่ะเหมือนกับรถคันนี้สีแดงอะไรประมาณนี้คือผีปีศาจมันโง่ขนาดที่มันจะไม่รู้อะไรอย่างนั้นเลยเหรอก็ดูสรุปว่าพี่โอดูเรื่องนี้ได้เป็นหนังสนุกทั่วๆไปนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ถึงกับประทับใจเหมือนอย่างคะแนนที่คนอื่นๆเขาว่ากันพี่โอก็จะให้เรื่องนี้เพียงแค่ให้โดยประมาณก็อยู่ที่เจ็ดเต็มสิบนะครับเป็นความสนุกที่พอประมาณแล้วก็เป็นความสนุกเป็นความเห็นส่วนตัวของแต่ละคนว่าจะชอบหรือไม่ชอบก็แล้วแต่ครับก็ บางคนก็อาจชอบบางคนก็อาจไม่ชอบแต่สำหรับพี่โอไม่ได้ ไม่ได้ลึกซึ้งไม่ได้อินอะไรกับปีศาจตัวนี้เท่านี้แล้วก็ไม่ได้ติดตาม ไม่ได้ติดตาม ตัวละครมากมาก ในเรื่องนี้เท่าไหร่แต่ก็มีชื่นชอบตัวละครหลายตัวนะอย่างที่โฆษณาเป็นเด็กผู้หญิงกับหมาอันนั้นนิดเดียวไม่มีอะไรเลยอันนี้ก็รู้สึกเคืองๆเหมือนกันว่าหลอกเราอะเหมือนเหมือนอะไรนะเหมือนซอมบี้บอยในสี่สิบเจ็ดโรนินขึ้นโปสเตอร์แล้วก็ไม่มีตัวเหมือนอย่างอุรังอุตังใน อาณาจักรพิภพวานรก็เหมือนกันน่าขึ้นโปสเตอร์แท้ๆแต่ว่าก็อยู่แป๊บเดียวนะครับเรื่องนี้ก็ ตัวที่พี่โอชอบที่อยู่นานหน่อยก็มีตัวลูกชายที่เป็นออทิสติกพี่โอชอบบทของเด็กคนนี้มากแล้วก็ นอกนั้นบทตัวประกอบที่มาแล้วตายก็ไม่ได้น่าประทับใจเท่าไหร่ ก็ถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ ขอบคุณ Major Cineplex Night Age Picture ที่นำเข้าหนังดีๆ อยากดูหนังดีๆจาก ทั่วโลก ก็ต้องอาศัยค่ายต่างๆเหล่านี้แหละครับ ค่ายฉายแสง ค่าย Night Age ที่เขาอุตส่าห์สรรหามา พี่โอชอบค่ายต่างๆเหล่านี้ มงคลเมเจอร์ก็เหมือนกันนะ เดี๋ยวนี้หาหนังแปลกๆดีๆมาเยอะแล้วนะครับ รวมทั้ง M Pictures ด้วย ขอบคุณคุณผู้ชม ที่ติดตามกันมาจนตอนนี้ หกพันห้าร้อยห้าสิบหก ซับแล้วใน YouTube นะครับ ส่วนใน TikTok ก็ เจ็ดพัน เท่าไหร่ เจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ใน Facebook สองพันสองร้อยหกสิบ โดยประมาณ ก็ ก็ขอบคุณที่คุณผู้ชมทั้งทั้งหลายมาอวยพรวันเกิดพี่โอในปีนี้ด้วยนะครับ พี่โออายุครบ ห้าสิบหก ปีแล้ว ก็ขอให้พรทั้งหลายที่คุณผู้ชมอวยพรพี่โอมา ไม่ว่าจะเป็นให้มีความสุข ให้มีอายุยืน สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน มีคนรักมากมายรอบตัว เนื่องจากพี่โอได้รับพรปีนี้ล้นมาก พี่โอก็สามารถที่จะแบ่งกระจายให้คุณผู้ชมได้ทั่วถึงกัน ขอให้ได้รับพรทั้งหลายที่พี่โอได้รับด้วยเช่นกันนะครับ พบกันในคลิปต่างๆ คลิปอื่นๆ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ปิดคลิปครับ ด้วยปีศาจลวงตาย ต้องใช้ขวานใช่ไหม ใช้ขวานก็ไม่ช่วยอะไรครับ